แม่หนูหิวน้ำ
อ๋อจ้า ป้าจ้าน้ำอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
ด้านข้างเลย
ป้าเอากะเพราหมูสับไข่ดาว สองกล่องกล่องนึงเผ็ดกล่องนึงไม่เผ็ดนะป้า
ได้รอแป๊บ เฮ้ยใบกะเพราอะได้หรือยังผัดจนจะแห้งอยู่แล้วไวๆหน่อยอย่าบอกนะว่าลืมอีกอะ
อ๋อลืมไปเลย เดี๋ยวหยิบให้นะจ๊ะแม่
นั่นไงโอ้เองนี่มันขี้ลืมจริงๆเลย ให้มันไวๆหน่อยนานๆจะได้ช่วยแม่สักทีนึงไม่ได้ดั่งใจหน่อยสิวะ
จ้าแม่
เร็วๆปะโถ ถ้าไม่ใช่ใบกะเพราแกจะโดนดี เฮ้ยทำไรอะ
อ๋อ เปล่าป้า อ๋อขนมป้านี่ ดูน่ากินจังนะครับ
15 บาทเอาไหมล่ะ
ยังดีกว่าครับป้ากลัวไม่อร่อย
เออไม่เป็นไร
เออป้าด่าลูกสาวต่อหน้าลูกค้าแบบเนี้ยไม่กลัวมันอายบ้างเหรอ
ไม่หรอกฉันด่าจนชินแล้ว ด่ามันทุกวันมันก็ยังเหมือนเดิมอ้าวแล้วเรามาเสือกอะไรกับเรื่องของชาวบ้านเขาล่ะ
อ้าว ทำไมปากแบบนี้อ่ะ เป็นแม่ค้าแทนที่พูดดีๆกับลูกค้า
อ้าวเฮ้ยนี่มันร้านฉันนะไม่พอใจก็ไปกินร้านอื่นสิ
เออไม่ขายก็ไม่ซื้อเว้ยแม่ค้าปากตลาดแบบเนี้ยสักวันมันจะโดน
เฮ้ย ภาพกีฬามันๆว่ะ
เออไปเลยไปเลยไปอย่ามาเหยียบที่นี่นะเห็นสวยไอ้
เออฉันไม่มาเหยียบที่นี่อีกหรอกดูท่าทางจะเป็นโรคประสาทไล่ลูกค้ายังกับหมูกับหมาทุกคนดูไว้นะครับ
ไปเลยไปเลยไปให้มันพ้นไอ้นี่นี่ไปไป เอ้านี่มันร้านฉันนะ
สักวันมันจะโดนดี
เออไปเลยไปแล้วไม่ต้องมาเหยียบที่นี่นะเห็นสวยอ่ะก็ไปกินร้านอื่นสิ
เออเฮ้ยมันทำงั้นได้เลยเหรอวะ
นี่นี่ไปไป เออไปเลยไปไปให้ไกลไอ้นี่นี่ ไปเลยไปเลยไปเอาเร็วเร็วเร็วไปเลยไปเลยไปไปไปให้ไกลไอ้นี่นี่
แม่ แม่จะแม่ แม่
ช้าๆก็ได้รีบทำไมโตจนป่านนี้แล้ว
ก็เนี่ย มีคนเอาคลิปแม่ไปลง YouTube อ่ะ คนด่ากันเต็มเลยอ่ะ
เออไปเลยไปแล้วไม่ต้องมาเหยียบที่นี่นะเห็นสวยอ่ะ
ป้าอ้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีขนมอะไรมาขายบ้างคะ
โอ้เยอะแยะเลยหอม อันนี้ป้าให้นะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะป้าที่ช่วยครอบครัวหนูมาตลอดเลยอะ
แล้วผัวเธอเป็นยังไงมั่งอะนุ้ย
ตอนเนี้ยแข็งแรงไปทำงานได้แล้วละจ้า เป็นว่าเพราะป้าช่วยไว้ผัวหนูอะถึงรอดมาได้นะจ๊ะเนี่ย อ่ะป้าจ๊ะ ป้าจ๊ะ นี่จ้ะ เงินที่ป้าเคยให้ฉันยืมฉันเอามาคืนให้แล้วนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆนะจ๊ะป้าที่ช่วยครอบครัวฉันในยามที่ลำบากที่สุดอะจ๊ะ
ได้สิ ป้ารับไว้แล้วนะ แล้วนี่ป้าให้คืนเป็นเงินขวัญถุง เก็บไว้ทำทุนต่อนะ คนที่เคยลำบากก็ต้องช่วยคนที่ลำบากเหมือนกันสิ เก็บไว้นะ อาหอมกินอะไรป้าจะเลี้ยง
เย่เย่ป้าคะ หนูขอข้าวผัดกะเพราหมูสับเหมือนเดิมนะคะ ขอใส่ไข่ดาวด้วย ขอไม่เผ็ดนะคะ
นุ้ยกินอะไรเดี๋ยวป้าทำให้
แม่หนูหิวน้ำ
อ๋อจ้า ป้าจ๊ะน้ำอยู่ตรงไหนอะจ๊ะ
ด้านข้างเลย
ป้าเอากะเพราหมูสับไข่ดาวสองกล่องกล่องนึงเผ็ดกล่องนึงไม่เผ็ดนะป้า
ได้แล้วแป๊บ เฮ้ยใบกะเพราได้หรือยังผัดจนจะแห้งอยู่แล้วไวๆหน่อยอย่าบอกนะว่าลืมอีกอ่ะ
อ๋อลืมไปเลย
เร็วๆปะโถ แล้วไม่ใช่ใบกะเพราแกจะโดนดี เฮ้ยทำไรอ่ะ
ขนมป้านี่ดูน่ากินจังนะครับ
15 บาทเอาไหมล่ะ
ยังดีกว่าป้ากลัวไม่อร่อยอ่ะ
เออไม่เป็นไร
เออป้า ด่าลูกสาวต่อหน้าลูกค้าแบบเนี้ยไม่กลัวมันอายบ้างหรอ
ไม่หรอกฉันด่าจนชินละ ด่ามันทุกวันมันก็ยังเหมือนเดิมเอ้าแล้วเรามาเสือกอะไรกับเรื่องชาวบ้านเขาด้วยอ่ะ
อ้าว ทำไมปากแบบนี้อ่ะ เป็นแม่ค้าแทนที่จะพูดดีๆกับลูกค้า
อ้าวเฮ้ยนี่มันร้านฉันนะไม่พอใจก็ไปกินร้านอื่นสิ
เออไม่ขายก็ไม่ซื้อเว้ยแม่ค้าปากตลาดแบบเนี้ยสักวันต้องโดนดี
ฉันรู้นะว่าแกกำลังทำอะไรอยู่ไปเลยอย่ามาเหยียบที่นี่นะเห็นสวยไอ้
เออจะไม่มาเหยียบที่นี่อีกหรอกดูท่าทางจะเป็นโรคประสาทไล่ลูกค้ายังกับหมูกับหมาทุกคนดูไว้นะครับ
ไปเลยไปเลยไปให้มันพ้น ไอ้นี่นี่ไปไป
แม่ทำไมต้องทำแบบนั้นกับลูกค้าด้วยอ่ะ
อันนี้กระเป๋าเธอ เกือบไปแล้วไหมล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเป็นหล่นอยู่ตรงนั้นได้ไงอะ
ก็พ่อหนุ่มเมื่อกี้เนี่ยสิ ระวังหน่อยนะมิจฉาชีพมันเยอะ
ขอบคุณจ้าป้า
ช่างเขาเถอะลูก คนอื่นจะว่ายังไงอ่ะก็เรื่องของเขา ความดีอะมันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่อยู่ที่คนอื่นมอง ไปเร็วลูกค้ารออยู่ เดี๋ยวเขาจะว่าเอา หยิบนั้นให้แม่หน่อยลูก
จ้า